สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปนะครับเป็นฟุตบอลสเต็ปสองในวันพฤหัสที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยในช่องนี้นะครับก็วิเคราะห์บอลเด็ดไว้ให้อยู่สองคู่นะครับ ส่วนท่านใดนะครับอยากร่วมสนุกกับเว็บตรงก็สามารถคลิกลิงก์ที่ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วครับ คู่แรกนะครับจะเป็นบอลสเปนซุปเปอร์คัพนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตมาดริดนะครับกับบิลเบานะครับคู่นี้เตะเวลาตีสองนะครับน่าจะเป็นสนามกลางนะครับจากข้อมูลที่ได้มานะครับ โดยทางแอตมาดริดเนี่ยหกนัดล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับส่วนบิลเบาเองนะครับหกนัดล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับสถิติการเจอกันทั้งหมดหกนัดเนี่ยชนะกันไปคนละสองคือบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วก็มีเสมอกันสองนัดนะครับซึ่งวันนี้ดูแล้วจะเป็นสนามกลางนะครับถ้ามองจากมุมมุมลึกเลยนะครับว่า สถิติการเจอกันทั้งหมดเนี่ยและเจอกับบอลถ้วยเนี่ยผมมองว่าบิลเบาสู้ทางแอตมาดริดไม่ค่อยได้นะครับเวลาเจอบอลถ้วยนะครับ แล้วก็ จากฟอร์มล่าสุดเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิด แอตมาดริดเนี่ยนักเตะเริ่มกลับมา เต็มทีมแล้วนะครับเริ่มแบบนักเตะที่หายเจ็บกลับมาบ้างแล้วเนี่ยช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะเริ่มดีขึ้นมานะครับผมมองว่าบิลเบายังดูอ่อนกว่านิดนึงนะครับส่วนในวันนี้นะครับใจผมนะครับเชียร์ไปทางแอตมาดริด มากกว่านะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับราคาผมมองว่าแอตมาดริดเนี่ยราคามันเริ่มไหลลงเนื่องจากว่าฟอร์มหกนัดล่าสุดเนี่ยมันอาจจะดูสู้ทาง บิลเบาไม่ค่อยได้นะครับราคามันก็เลยไหลลงมานะครับถ้าใครได้เจอราคาที่ปอก่อนนะครับก็จัดปอไปนะครับแต่ถ้าไม่เจอราคาปอก็สู้ไปจนถึงราคาครึ่งลูกผมมองว่าแอตมาดริดนะครับมีโอกาสชนะบิลเบามากกว่านะครับจากสถิติที่เจอกันในบอลถ้วยนะครับจัดไปครับ ในคู่ที่สองนะครับจะเป็นบอลคาราบาวครับนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ ทางลิเวอร์พูลนะครับหกนัดล่าสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้อ่าเสมอสองนะฮะแพ้หนึ่งนะครับส่วนทาง อาร์เซนอลเองนะครับหกนัดล่าสุดนะครับ ชนะสี่นะครับแล้วก็แพ้สองนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเล่นในบ้านนะครับไม่แพ้ใครมา ยี่สิบเอ็ดนัดแล้วนะครับเล่นในบ้านแข็งแกร่งจริงๆสถิติการเจอกันนะครับกับทางอาร์เซนอลเองนะครับ หกนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางลิเวอร์พูลชนะสามอาร์เซนอลชนะสามนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับแต่ว่านัดล่าสุดที่อาร์เซนอลมาเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยในเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมานี้นะครับลิเวอร์พูลกดขาดไป สี่ศูนย์ เลยนะครับและในปียี่สิบเอ็ดเนี่ยเจอกันสองนัดก็โดนลิเวอร์พูลนะครับกดเหย้ากดเยือนไปเลยนะครับผมมองว่าอาร์เซนอลนะครับยังสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับแต่วันนี้มันเป็นบอลคาราบาวครับ จะไม่ใช่ชุด full team ที่เล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ก็เชื่อว่าชุดสำรองของลิเวอร์พูลนั้นก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น มินามิโน่นะครับหรือว่านักเตะ ชุดสำรองเขานั้นดีเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับในการเล่นในบ้านวันนี้นะครับมองแล้วไม่น่าแพ้นะครับและมีโอกาสชนะอาร์เซนอลด้วยนะครับ และในนัดต่อไปลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีเจองานหนักอะไรนะครับ ก็คือเล่นในบ้านเจอ เบรนท์ฟอร์ดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทางอาร์เซนอลเองนะครับ ที่จะต้องอีก สองสาม วันนะครับ ที่จะต้องไปเยือนสเปอร์นะครับ เนี่ยถึงเป็นโปรแกรมใหญ่ของทางอาร์เซนอลเองเลยนะครับ เพราะว่าไปเจอบิ๊กแมตช์ลอนดอนนะครับ น่าจะต้องพักตัวค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะการที่ไปเยือนกับสเปอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ที่จะชนะออกมานะครับ วันนี้ดูโดยรวมแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดไม่ full ก็ตามนะครับ จะเป็นชุดเด็กก็ตามนะครับ แต่ก็ดูดีกว่าทางอาร์เซนอลนะครับ มีโอกาสชนะมากกว่า แล้วก็เจอเก้นคล็อปเนี่ยไม่ยอมให้แพ้คาบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็ราคาปอนะครับลิเวอร์พูลน่าต่อมากๆนะครับ จัดไปครับต่อลิเวอร์พูลที่ราคาปอไปครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะให้ทีเด็ดไว้อยู่สองคู่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ให้ทีเด็ดผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านครับผมไปก่อนละครับ สวัสดีครับ